นายสโมกกิ้ง หนึ่งในสมาชิกแก๊งที่ถูกต้องการตัวมากที่สุดในกัวเตมาลาถูกจับกุมแล้ว เขาซ่อนตัวอยู่ในเม็กซิโก รูดี้ ออกัสโต ออติส โมราเลส หรือที่รู้จักกันในชื่อ เอลสโมกกิ้ง หนึ่งในอาชญากรที่ถูกต้องการตัวมากที่สุดของกัวเตมาลา ถูกจับกุมแล้วในเม็กซิโก หลังจากหลบหนีมาเป็นเวลานานถึง สาม ปี หัวหน้ากลุ่มอาชญากรบาริโอ สิบแปด หลบหนีออกจากเรือนจำ เอฟ ทู ในไฟรฮาเนส เมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง ส่งผลให้มีการแจ้งเตือนจากอินเตอร์โพลระดับนานาชาติ เขาได้หลบหนีออกไปเมื่อ สาม ปีก่อน โดยปลอมตัวเป็นบุคคลอื่น และหลบหนีไปด้วยความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เรือนจำค่ะ เอลสโมกกิ้ง ถูกตัดสินจำคุก สี่ร้อยสามสิบสี่ ปีในข้อหาฆาตกรรมมากกว่า ยี่สิบ คดี ถือเป็นอาชญากรที่อันตรายที่สุดคนหนึ่งในอเมริกากลาง เจ้าหน้าที่ได้ค้นพบการหลบหนีของเขาเมื่อสังเกตเห็นห้องขังว่าง และเมื่อทำการสอบสวนก็พบว่าเขาคือผู้ต้องขังที่สูญหายไปค่ะ ระหว่างการหลบหนี เอลสโมกิ้ง ได้ปลอมตัวเป็นนักโทษอีกคนหนึ่ง ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเกิดความสับสน เนื่องจากในตอนแรกเชื่อว่าเขาเป็นผู้เสียชีวิต หลังจากการค้นหาอย่างเข้มข้น เจ้าหน้าที่เม็กซิโกสามารถจับกุมเขาในขณะที่เขากำลังเดินอยู่ในเม็กซิโก ส่งผลให้เขาต้องยุติการหลบหนีในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และได้ถูกส่งตัวกลับไปกัวเตมาลาในวันศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ เขาได้รับแจ้งหมายจับที่ถูกต้องตามกฎหมายในความผิดฐานร่วมสังสรรค์โดยผิดกฎหมาย ฆาตกรรม และพยายามฆ่า ลงในวันที่ แปด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ตามที่ศาลกัวเตมาลาต้องการค่ะ มือปืนรายนี้นะคะ เคยต้องโทษมาแล้ว หก ครั้ง และ สอง คดีฆาตกรรม คดีทะเลาะวิวาท คดีอื้อฉาวและครอบครองยาเสพรวมถึงคดีชิงทรัพย์ด้วยค่ะ